เสก โลโซ รู้จักกันดีนะคะนักร้องชื่อดังแต่ว่าชีวิตเปลี่ยนผันไปหลังจากที่ศาลพิพากษาจำคุกสองปีสิบสองเดือนยี่สิบวันนะคะในคดีพรบยาเสพติดรวมถึงขัดขวางเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปจับกุมในครั้งนู้นนะคะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกซิงเกิลแรกออกมาจากภายในเรือนจำเลยนะคะเอาไปฟังกันหน่อยคุณผู้ชมคะ
เช้าวันใหม่ ชีวิตใหม่ ที่ใครๆไม่คาดฝัน ว่าฉันจะเข้ามา ที่แห่งนี้ มีนบุรี สิ่งดีๆยังมีให้แก่กัน
ค่ะเนื้อหาบทเพลงก็ให้กำลังใจนะคะผู้ต้องขังต้องบอกว่าซิงเกิลนี้เนี่ยส่งตรงมาจากเรือนจำพิเศษมีนบุรีเลยนะคะต้องบอกว่าน้ำเสียงเนี่ยยังคงนุ่มลึกน่าฟังเหมือนเดิมนะคะซึ่งล่าสุดเหมือนที่บอกไปเผยแพร่ผ่านทางเพจเรือนจำพิเศษมีนบุรีข้อความก็คือฉันคือกำลังใจกำลังใจหลังกำแพงให้ผู้ต้องขังในเรือนจำมีกำลังใจมีพลังมีความหวังในชีวิตและมีโอกาสในสังคมต่อไปค่ะแล้วก็มีการติดแฮชแท็กด้วยนะคะเรือนจำพิเศษมีนบุรีแฮชแท็กกรมราชทัณฑ์แฮชแท็กกระทรวงยุติธรรมอืม
นี่ฮะคุณผู้ชมแล้วก็นอกเหนือจากคนที่ไปดูในเพจเรือนจำพิเศษมีนบุรีเข้ามาเม้นต์กันเยอะมาก
ค่ะ
ตอนนี้มีคนเม้นต์เยอะแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะครับนะบอกว่ากราบขอบคุณทางเรือนจำพิเศษมีนบุรีมากๆแล้วก็มีคนบอกว่าสุขภาพแข็งแรงดูเรื่องของสุขภาพเสียงของแกเนี่ยดีขึ้นช่วงกว่าก่อนที่อยู่นอกเรือนจำอีกอ่ะ
ค่ะ
น่าจะพักผ่อนเต็มที่ถือว่าได้มีโอกาสเข้าไปฟื้นฟูร่างกายแล้วมีคนก็มาคอมเมนต์อีกบอกว่ากีตาร์ตัวเดียวสะกดคนดูได้ขนาดนี้ไม่ผิดหวังเลยที่ยกให้พี่เสกคือไอดอลอันดับหนึ่งตลอดกาล
อืมจริงๆหลายคนก็บอกว่าคนเรามีโอกาสทำผิดพลาดในชีวิตได้แต่หากว่าได้รับโอกาสออกมาแล้วก็ต้องมีการปรับปรุงตัวกลับตัวกลับใจใหม่ค่ะ
ครับ